สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวไบเกอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Channel Snack Walk นะครับผม วันนี้เรามีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่งเป็นการเที่ยวแบบรถทริปนะครับ ซึ่งทริปเนี้ยเป็นทริปที่ยาวนานมาก ผมไม่เคยได้ไปทริปที่ไกลได้นานขนาดนี้ และวันนี้ผมจะไปก็คือน่านเชียงใหม่ครับ จะเป็นยังไงเชิญติดตามรับชมได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ออกเดินเดินทางตอนเวลาสี่ทุ่มนะครับผม เพื่อจะมุ่งหน้าไปที่นครสวรรค์นะครับ เป็นจุดที่พบจุดแรกของเพื่อนนะครับผม วันนี้ผมแยกกันไปกับเพื่อนนะเส้นทางที่ผมจะขับไปเที่ยวนะครับผมวันนี้ก็จะมีในวันแรกก็คือไปนครสวรรค์นะครับ แล้วก็เช้ามาก็จะไปสปันนะครับผม ก็จุดแวะที่ถ่ายรูปก็จะมีที่ประตูท่าแพนะครับ แล้วก็ป้ายหน้านะครับผม แล้วก็โค้งหมายเลขสาม ปลายทางก็คือสปันนะครับผม เส้นทางที่ผมใช้ในการเดินทางทางวิภาวดีนะครับ วิ่งตรงยาวไปทางอยุธยานะครับผม แล้วก็มุ่งตรงตามทางไปเลยตรงนี้ก็จะเป็นที่แวะเติมน้ำมันที่แรกนะครับ เพราะว่าทริปนี้ผมจะจับทริปในการใช้อัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันนะครับ ว่าตลอดทริปผมเติมน้ำมันไปเท่าไหร่นะครับ
เนี่ยไปตามป้ายใหญ่เนี่ยกำลังจะเข้าอยุธยาแล้ว <laughs> สิงห์บุรี เข้าสิงห์บุรี
ก่อนเข้านอนผมก็แวะไปกินข้าวที่ร้านข้าวต้มนะครับผมใกล้ๆที่พักนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ ประมาณตีสองครึ่งนะ ก็เรามานครสวรรค์แล้วนะครับ ก็ มาครึ่งทางก่อน เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวไปรอบเดียวมันไม่น่าไหวนะครับผม ก็เดี๋ยวเราตื่นเช้า จะไปสปันไปนอนสปันกัน โอเคครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก ห้องพัก อยู่ตรงนครสวรรค์นะครับผม ตรงแถวแถวมังกรเนี่ย น่าจะใช่นะ ก็ห้องก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ช่วงเทศกาลมีห้องก็เจ๋งละ โอเค เดี๋ยว ผมไปนอนก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าครับ
สวัสดีครับตอนเช้า วันนี้ก็ เดี๋ยวเตรียมออกไปฮะ <laughs> โอ้โห ตื่นเช้ายังตื่นถึงบ่ายสามบ่ายสองเลยเหรอ
ตอนนี้ก็เดินทางต่อนะครับผม ในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสักตีห้าได้กว่าๆเช้ามาก อุณหภูมิณตอนนี้ค่อนข้างจะเย็นสบายนะครับผม เพราะว่าที่ผมออกในตอนเช้านะวันนี้ก็คือจะได้ถึงที่สปันในพระอาทิตย์ยังสว่างอยู่นะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปไม่สวยนะ พอถึงแล้วมันค่ำแล้วก็ไม่มีอะไรจะทำก็แค่แวะที่พักอย่างเดียว อันนี้ผมกะจะให้มาถึงก่อนเที่ยง ก็ยังดีนะครับผม
เฮ้ย โอ้โห ขับแรงจัดจนขาดเลยเหรอ
ขาดดิพี่เมื่อวาน นี่นกบินมาชนนั่นแหละ
จริงเหรอ
แข็งจัด
อะไรแข็ง
ไม่ไม่เป็นไรเลย เสื้อขาด เราเล่น
ไม่รู้ ไปกินข้าวด้วยแหละ
คนละตื่นโอ้ยก็ถึงเร็วนะฉันถึงเที่ยงคืนครึ่งอ่ะ
ชอบอยู่ในต้นไม้เลยนะ
ตลอดเส้นทางนี้นะครับผมก็จะมีหมอกเป็นบางทางนะครับผม
ชื้นไง
เพราะว่า อากาศมันค่อนข้างชื้นนะครับ แล้วก็อากาศเย็นด้วย ทำให้การเดินทางแบบนี้สบายมากๆ
พิจิตรแล้ว พิจิตรตอนเจ็ดโมง ยืด ยืดเป็นกายกรรมเลยนะ ฮะ คิด อะไรนะ
กินหาใหม่
เออ
ว่าไงเซเว่น
เซเว่น ขายร้านข้าวเต็มเลยนะ
ไปแล้ว
ร้านข้าวเต็มเลยบอกเซเว่น
แต่เราคงไม่ไหวกินข้าวกันหรอก
นั่งมันเหนื่อย มันเหนื่อยมันนั่งอ่ะ เหมือนมาก
<laughs>
ระวัง
ว่าไงครับ
ไม่ได้ทำเวลาให้ไหนไปกินกลางวัน
โทรปลุกทำไมกำลังนอนอยู่
โอ้โหโทรปลุกอะไรพี่ โดนเตียงดูดวิญญาณเหรอเมื่อคืนถึงกี่โมง
ตีหนึ่งไปกินข้าวตีสอง
ไป
กว่าจะนอน
ไปกินข้าวด้วยเหรอ
ไปกินข้าวไปกินข้าวร้านข้าวต้มอ่ะ
ว่าแล้ว คนเยอะไหม โคตรน่ากินเลย
ฮะ ไม่ค่อยเยอะนะก็ได้เร็วอยู่นะ
ตอนเลี้ยวเข้ามาเห็นแล้วแม่งน่ากิน
เป็นราดข้าวซื้อราดข้าวกิน เป็นไงครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไง
รู้สึกตอนนี้ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่แต่รู้สึกปวดง่ามดาก
ขอดูหน่อย
นะ
ขอดูหน่อย
ไม่ได้พี่ ขอดูด้วย
<laughs> ตำรวจ
เอามาดูอะไร
หรืออะไรวะหรือจราจรหรืออะไรหรือทำไม
ว่า ให้ร้านนะคะ
อืม มาอะไรอ่ะจุดบริการประชาชน
นี่ทำไมรู้สึกเหมือนเราเคยมาร้านนี้กันเลยอะ
เคยมาเหรอ
ใช่ตอนที่มา เอ๊ะไม่ใช่สินี่มันจังหวัดอะไร
ไม่ใช่
อ๋อแต่มันหน้าตาเหมือนร้านที่เชียงรายเชียงใหม่อะไรที่เราไป
อ๋อถ่ายของมอบ มอบหมวกกันน็อก
มอบหมวก
โอ้โห ทำงาน สุด
เออ มอบหมวกด้วยไหม
ๆมอบ เป็นอุโมงค์
เออ
เอามาดูเหรอ
ใช่
ดูพระอาทิตย์ รู้ดิ
ไม่มีเสียงใจ
ไม่หลุดหรอก สีมันหนา นี่เข้าเขตแพร่แล้ว ใช่ เดี๋ยวจะถึงประตู ประตูสู่มิติ ลอยอะ โอ้เสียนเสียนเสียน โอ้ ตะกอน
มันอยู่ตรงไหน ไม่มันจิ้มจมูก
หลังจากถ่ายรูปประตูสู่แพร่นะครับผมจุดมุ่งหมายต่อไปนะครับผมก็ไปถ่ายเข้าเขตน่านนะครับผมเส้นทางนี้ก็ถนนดีมากนะครับผมขับสนุกมันมือติดมือเล่นโค้งเล็กๆน้อยๆมี
จำทางนี้ได้ไหมที่เรามา ตรงไปข้างหน้าสิ
วิวเป็นภูเขาให้ดูนะครับผมถ้าเกิดใครมาเส้นนี้ก็ลองซึมซับกับบรรยากาศของถนนเส้นนี้ดูนะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆเลย
เท่ปะ โคตรเท่อะ แบบเดี๋ยวพอไปสปันน่าจะเท่กว่านี้ปะ มันเป็นแบบไล่ระดับอะมันเป็นเหมือนไล่ระดับเมฆเมฆมันบังแสงแบบบางส่วน ถึงหน้าแล้ว ถ่ายป้ายมั้ง
โอ๊ย เราไป เราไป เราไปตอนสอง
เขา ผมว่าเขาไม่ได้ไปนะ ฮะมองโค้งเหรอ <laughs> มองโค้งเฉย กลัวนะ ถ่ายรูปใช่ไหม ถ่ายรูปใช่ไหม
หลังจากถ่ายรูปที่ป้ายหน้านะครับผมก็เส้นทางต่อไปร้านข้าวนะครับเป็นร้านข้าวที่อยู่เส้นระหว่างที่จะไปถนนหมายเลขสามนะก็เลยเวลามาจะเที่ยงกว่าๆแล้วหาอะไรกินก่อนนิดหน่อยร้านนี้ก็น่าจะเป็นร้านดังอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปแวะกัน
ไหนอ่ะ จะจอดรถไหนอ่ะอ๋อ อ๋อเพิ่งถึงกันนะเนี่ย แล้วเราต้องมุดนานาที่จะไปในซอยเนี่ยเอาคุณลงก็ได้เดี๋ยวผมไปจอดเอง เพราะไงมันก็ต้องลง
หลังจากกินข้าวเรียบร้อยนะครับผมเป้าหมายต่อไปก็คือถนนหมายเลขสามนะครับผมก็เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่สวยงามมากนะครับถ้าเกิดใครมาน่านครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะติดใจนะที่จะมาเป็นครั้งที่สองนะครับผมอันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ผมมาน่านนะแต่ครั้งแรกของการขับมอเตอร์ไซค์นะครับผมครั้งที่แล้วเป็นการขับรถยนต์นะครับผมขนาดรถยนต์ยังติดใจในเส้นทางนี้เลยแล้วมอเตอร์ไซค์จะไปเหลืออะไรล่ะก็เส้นทางนี้ใช้เวลาประมาณนึงนะครับผมก่อนจะไปถึงถนนหมายเลขสามนะแล้วก็ด้วยเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับผมก็รถค่อนข้างจะเยอะมากก็ขับให้มันมีความระมัดระวังนะครับผมแล้วก็ระหว่างวิวข้างทางนี้ผมจะถ่ายเป็นระยะระยะนะครับผมจุดที่เป็นสวยๆแล้วก็เป็นจุดเช็คอิน checkpoint นะครับผมประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวเราเริ่มแล้วเราก็ไปดูกันดีกว่า
ครับ บรรยากาศเป็นไงบรรยากาศ
หนาวควันออกปาก
เฮ้ยเฮ้ยควันเลยอ่ะ
หนาว เขาลอกปาก หนาวแต่มีแดดอากาศดี
เขาเรียกว่าแบบ ได้ครบไง เฮ้ย
อ้าว
นี่ฮะล่าสุดเป็นเป็นเป็นเด็ก เด็กถ่ายรูป
ดีแบบชนิดที่ว่าถ่ายยังไงก็เห็น
กดยัง เดี๋ยวให้เขาถ่ายกล้องให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาถ่ายกล้องแป๊บนึงหยุดก่อนหยุดหยุด
อันนี้นะครับผม เป็น ช่วงเทศกาลนะคนเต็มเลย เราก็ได้แค่ถ่ายรูปนิดหน่อย ก็เดี๋ยวจะไปต่อ เพราะว่าเริ่มเย็นแล้ว เย็นที่ไม่ใช่อากาศ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
จากถ่ายรูปจุดเช็คอินถนนหมายเลขสามนะครับผมได้เวลาเดินทางต่อนะครับผมไปที่สปันเป็นเส้นทางที่ผมไม่เคยไปนะครับผมถนนทางหน้านี่ดีตั้งแต่ต้นยันจบเลยแฮะขับไปนี่ชอบมากแล้วก็บวกกับบรรยากาศที่ค่อนข้างจะเย็นลงเพราะอุณหภูมิของเราที่จะขับขึ้นเขานะครับผมก็ทำให้อากาศและบริเวณรอบๆนะครับเย็นขึ้นนะครับผม ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่สบายตามากนะครับผมลาดยางอย่างดีนะครับผมเหมือนกับว่าทำมาเพื่อแบบนักท่องเที่ยวจริงๆนะที่จะต้องการเสพบรรยากาศของข้างทางและวิวภูเขานะครับผมถ้าเกิดใครสนใจมานะลองมาดูได้นะครับหรือลองขับรถมอเตอร์ไซค์มาสักครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตแล้วก็จะรู้เลยว่าประเทศไทยก็มีที่แบบนี้ด้วยเหรอ
ตรงนี้เย็นฮะ เย็นหน่อย
ช่วงต่อไปนี้ผมก็จะเป็นให้บรรยากาศและภาพเล่าเรื่องแทนผมนะครับว่าที่นี่เป็นยังไงนะชวนรับชมกันต่อได้เลย
เป็นไรเป็นไรอ่ะ เป็นไร พูดหน่อย เดี๋ยวไปชาร์จ ชาร์จเจอริง
ใช่ฟิล
<laughs>
เพราะหนังมันกรอบ
ตอนแรกอะรู้สึกเหมือนไส้กรอกแต่ผักเคี้ยวไปไม่ใช่เพราะว่าหนังกรอบ
ไข่อยู่ข้างใน
ก็คือ
ไม่เอา
ไม่เอาตัดมาก่อนว่า
ไม่เอา
อะไรนะไม่ติดหรอกมันคือไส้กรอก
อ่ะกินเลยกินเลย
ซอสพอได้แต่กลิ่นเนื้อแม่งคือแบบแช่เย็นไว้อะแบบใส่ช่องฟรีซไว้อะกลิ่นแบบสาบข้าว
ดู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 หน้าไว้นะ เดี๋ยวจะลงใน YouTube ไว้
ไอ้แขกที่บอก
อุ้ย
ที่ไหน
เดี๋ยวเขาเสีย
ที่ใช่ไหมตรงสะพาน
แม่กำปองกำปองเดี๋ยวเจ้าของเขารู้
เออแม่กำปอง
เอาใหม่
นี่แหละเร็วๆขายได้ไงสิบบาท ดูสิ
ดูสิคุณผู้ชมกินได้ก็กิน
ไม่กลัวกี้ใส่ร้าน
แม่งไม้กับเนื้อมันจะเข้ากันอยู่แล้ว สิบบาท
เสียใจด้วย
ในขอถ่ายรีวิว
ไปหยอดแค่นั้นแหละเซเว่นสิบรอบคุ้มอีก
เยี่ยสิบรอบ
คุณคนแย่
เยี่ยบุลลี่จัด
เดินเดินไงนะ
โอ้โห
โหเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักแล้วนะ รู้อายุอยู่
ไอโชว์ไม่รู้จักแน่นอน
เหรอ
ไม่รู้โอ้โหมันเกิดไม่ทัน
เหี้ยใครเห็นก็คิดว่าเป็นสังคัง
กูก็แซงไม่ได้เพราะมันโค้งตลอด
ใช่เพราะกวนมองกระจกหลังอ่ะกวนแบบเครียดถ้าพี่องค์ติดนานกูก็ต้องรอนานแน่เลยเพราะมันหลายคันมากกว่าจะถึงกวนอ่ะกวนกวนเห็นว่าแบบข้างหน้าสามคันกูยังใช้เวลานานเลยกว่าจะแซง
มันจะหลุดมันได้เพราะว่ามัน
เพราะโค้งมันเยอะ
เป็นไรอ่ะ
ฝืนเย็น
เอางี้ มันขึ้นอินทนนท์อ่ะโซนกิ่วอะประมาณเนี้ย
เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่แนว่าแนว่า
ถึงบอกว่ามือม่วงขี้ถุงมือฮาร์เลย์มึงอะ
ตัวเดียว
เป็นไรอ่ะ
กูตายมือม่วง
เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
แล้วบอกให้ซื้อใหม่
เป็นไรอ่ะ โอเคครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของวันแรกนะครับผม พูดคุยกันตอนดึกนะครับผมก็ฝากด้วยครับ อี พี ต่อไป ขอบคุณครับ
เฉย
ได้ปะ
ดูเสื้อด้วยใส่มุ้ง
ผมว่าไม่น่ารอดนะถ้าขี่มอเตอร์ไซค์อะ